ท่านผู้ชมครับวันนี้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับโปรเม Ariya Jutanugarn ครับโปรเมปีที่ผ่านมา มันเป็นปีที่ไม่เหมือนปีอื่นๆมันเป็นปีที่แปลกหรือพิเศษ
ค่ะ
2020 เป็นไงสำหรับเรา
ไม่ว่ามันพิเศษค่ะมันเหมือนเป็นอะไรที่เรียกว่าทุกคนไม่เคยเจอเนาะแล้วตัวเมย์เองก็รู้สึกว่าต้องรู้จักคำว่ารอคอยอะแล้วก็เหมือนอยู่กับ สิ่งที่เจอด้วยความใจเย็นแล้วก็มีสติมากๆ
คำว่ารอคอยนี่คือส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องมีผ่านการเก็บตัวด้วยใช่ไหม
ค่ะก็รอคอย
ปีที่ผ่านมาเก็บตัวไปกี่รอบ
โอ้โห3รอบค่ะก็ quarantine กลับเมืองไทย2ครั้งเนาะแล้วก็เป็นโควิดครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ไอตอนเก็บตัวควอรันทีน14 วันก็คืออยู่คนเดียว14 วันยาวๆมีโทรศัพท์เป็นเพื่อน
ใช่ค่ะอยู่คนเดียว มีใช่ค่ะมีโทรศัพท์เป็นเพื่อน
เหงาไหม
เหงาไหมก็เหงาอ่ะไม่ได้เจอคนที่เป็นคนเนอะ <laughs> เจอแต่โทรศัพท์ที่แบบโทรหาเพื่อนก็ FaceTime เอาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหงาเหงา
และในส่วนของโควิดเองเมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็น
ค่ะ
ประสบการณ์ในการเป็นในการผ่านมันมาได้เป็นครั้งแรกตกใจไหมพอเรารู้ว่าเราเป็น
ไม่ตกใจเหมือนกันนะแอบตกใจแต่ว่าไม่ได้กังวลอะไรมากค่ะด้วยความที่รู้สึกว่าอาจจะแอบรู้สึกว่าตัวเองก็น่าจะแข็งแรงพอที่จะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายเราแข็งแรงพอไหมครับมีผลกระทบยังไงกับเราบ้าง
ช่วงแรกๆก็อาการก็มีแบบหลายอย่างเนาะค่ะแล้วก็แต่ว่าหลังจากนั้นก็เหนื่อยง่ายกว่าจะรู้สึกว่ากว่าจะเริ่มปกติก็ประมาณ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
2 เดือน
ใช่
สิ่งที่เราทำคือ อิงคำว่าพักผ่อนหรือว่าออกกำลังกายช่วยไหมไม่ได้ช่วยไหม
ออกกำลังกายไม่ได้ค่ะเหมือนไม่ควรจะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพราะปอดด้วยอะไรเงี้ยก็พักค่ะส่วนใหญ่ใช่
2 เดือนผ่านไปอาการดีขึ้น
ดีขึ้นเริ่มรู้สึกว่าเริ่มวิ่งได้เริ่มทำ cardio ได้อย่างที่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ผ่านมาก็ประมาณจะ4 เดือนแล้ว
3-4 เดือนใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้โอเคละ
โอเคแล้วค่ะใช่
ปกติดีแล้วโอเค ใน ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะเจ้าโควิดนี้
ค่ะ
2021 เองก็ไม่น่าจะปกติ ถ้าเทียบกับสมัยก่อน
ค่ะ
ตั้งเป้ายังไงกับไอ้ปีที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตารางการเดินทางแข่งขันทั้งหลาย
จริงๆก็ เรื่องเดินทางก็แน่นอนต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ของเมย์จริงๆเป้าปีนี้ก็รู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นกอล์ฟให้มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็แบบอาจจะแบบ feel ว่าแบบเราไม่ค่อย enjoy กับมันเท่าไหร่
ยังลงแข่งขันจำนวนรายการพอๆเดิมไหมคะ
น่าจะเหมือนเดิมอะค่ะเป็นคนชอบแข่งเยอะๆเนาะก็คงแข่งเยอะเหมือนเดิม
เดินทางไปเมืองไทยกลับเมืองไทยไปนู่นก็ลักษณะคล้ายๆเดิม
ใช่ค่ะ
โอเคถึงแม้ว่าจะมีควอรันทีน14 วันก็ไม่ได้ทำให้หนูท้อแท้
ก็ จริงๆช่วงแบบก็นิดนึงนะแต่ว่ามันก็โอเคก็คิดถึงบ้านยังไงก็อยากกลับอยู่ดีค่ะ
โอเคโอเคโอเคดีดีดี ในส่วนของความเป็นนักกอล์ฟในตัวเรา
ค่ะ
แต่ละคนบางคน พื้นฐานความ เป็นนักกอล์ฟที่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราคิดว่าพื้นฐานความเป็นนักกอล์ฟที่ทำให้เราเป็นนักกอล์ฟที่ดีได้คืออะไรครับ
หนูมีใช่ไหมคะ
มีแน่นอนโอ้โหอดีตมือหนึ่งของโลก2
ค่ะ
สมัยจะไม่มีได้ไงครับ
<laughs> ก็ หนูว่า ความเชื่อมั่นในตัวเอง ค่ะ
มาจากไหน
มาจากไหน เนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะแต่ว่าเมย์รู้สึกว่าเวลาที่ทำอะไรก็จะเชื่อว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเหรอ
ก็บางอย่างไม่เคยทำก็เชื่อได้
เชื่อว่าทำได้
ใช่
โอเคก็คือมันมีอยู่ในตัว
ค่ะ ก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะมันก็คงบิวมาจากอะไรสักอย่างใช่ไหมก็คงจะไม่รู้เมย์ไม่รู้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวคราวหน้าให้เป็นพิธีกรรายการแทน
ค่ะทำไมอะอ๋อทำได้
ไปเลย ก็ลองดูทำได้ไง
ทำได้ทำได้ดีไหมไม่รู้แต่ทำได้ค่ะให้ทำอะไรก็ทำได้ใช่แต่เขาจะฟังรู้เรื่องไหมในเรื่องของเขาเป็นปัญหาเขา
โอเค เฮ้ยชอบ <laughs> ช็อตเด็ด ที่เราไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้ใครกล้าสู้อ่ะ
ตีเหล็กสองแล้วกันนะคะ
ตีเหล็กสอง ทุกวันนี้ยังมีเหล็กสองอยู่ในกระเป๋า
มีค่ะมี
แล้วระยะเฉลี่ยของเหล็กสองนั้น
220อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
220แต่เหล็กสองหลายคนเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการตีด้วยซ้ำนะโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิง
ค่ะ ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเล่นกันเยอะขึ้นแล้วนะคะ
มีไหมอ๋อมีโอเค เกมที่ต้องเพิ่ม
เกมที่ต้องเพิ่ม
มีความรู้สึกฉันต้องเพิ่มมิตินี้เข้าไปอีกนิดหนึ่ง
น่าจะเป็นลูกระยะต่ำกว่า100ค่ะค่อนข้างจะไม่ค่อยดี
อ้าวจริงๆแล้วลูกระยะต่ำกว่า100น่าจะเจอบ่อยบ้านเราเป็นคนตีไกล
ก็เราก็เลยไม่ได้ตีไงค่ะเราก็เลยแบบไม่ตี driver ไม่ตีไม้สามเราต้องตีเหล็กสองแทนเพื่อจะให้ระยะเราขึ้นไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เสียเปรียบนะจริงๆหนู
คำถามยอดนิยมน่าจะเบื่อคำตอบแล้วแต่ขอถามอีกทีไหนแล้วก็เป็นคนพูดขึ้นมาเมื่อกี้นี้ทำไมไม่ตี
ค่ะ
driver
ถ้าตี driver ก็เรื่องแรกเลยก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่เริ่มแบบไม่ชอบรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตีแล้วก็รู้สึกว่าไม้สามมันก็ control ได้แล้วก็พอตี driver หนูก็จะเหลือระยะที่มันสั้นแล้วหนูไม่ค่อยชอบระยะต่ำกว่า100
โอเค
กลายเป็นว่าถ้าหนูตี driver หนูต้อง work หลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องตี driver ให้ดีขึ้นแล้วก็ต้องเล่นลูกสั้นต่ำกว่า100ให้มันดีขึ้นด้วย
ในขณะที่ถ้าเราตีเหล็ก2หรือไม้3เราขึ้นไกลกว่านั้น
มันก็เป็นระยะที่เราชอบ
พี่นาตอบเท่ๆไปเลยก็ได้อ๋อบังเอิญต่อให้เขาอะค่ะ
ไม่ได้อยากต่อเลยจริงๆแล้วอยากตีเนี่ย
ความกดดันที่ เคยสัมผัสได้รู้สึกมากที่สุดเลย
มากที่สุดเลย
มันคือตอนไหน
น่าตอน เอากอล์ฟใช่ไหม น่าช่ว
ไม่กอล์ฟก็ได้จริง
ง play off US Open นะคะตอนที่ออกไป play off
รู้สึกตอนวันไหนเวลาไหนหลุมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ รู้สึกว่าทำอะไรลงไปค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนแบบนำมา7แต้มใช่ไหมคะแล้วก็เหลืออีก9หลุมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะชนะง่ายๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทำจนต้องออกไป
อ่าฮะ
play off อะไรค่ะก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่ามันกดดันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเครียดอะไรเงี้ย
แล้วผ่านมันไปได้ยังไง
สติค่ะแล้วก็รู้สึกว่าบอกกับตัวเองว่าก็ไอ้9หลุมหลังที่ออกไปเล่นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราไม่ภูมิใจในตัวเองเลยเพราะเราทำอะไรที่ไม่ควรทำเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็บอกกับตัวเองว่าแล้วถ้ามันเหลือโอกาสอีกแค่เนี้ยอะไรที่ทำให้เราภูมิใจในตัวเองก็คือออกไปทำทุกช็อตให้มันดีที่สุดแล้วก็ไม่คิดถึงผลที่จะตามมาอะไรเงี้ย
ไอ้ที่บอกไม่ภูมิใจในตัวเองเลยก้าวหลุมนั้น คือเช่น
เช่น
เราทำอะไรไปเยอะมากเลยนะ
ก็อย่างเช่นหลุม10อะไรเงี้ยออก7ใช่ไหมคะก็เราตีแหกไปแต่ไม่ได้ไม่ภูมิใจที่ออก7นะแต่ว่าไม่ภูมิใจที่รู้อยู่แล้วว่าช็อตเนี้ยจะไม่ดี
อืม
แต่ก็ยังไม่ทำอะไรให้ตัวเอง commit มากขึ้นหรือว่าเลือกที่จะไม่เล่นช็อตนั้น
อืม
ก็เลยโกรธว่าแบบทำทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
คือรู้ทั้งรู้
รู้ว่า feel ไม่ดี
อืม
ซึ่งสิ่งที่เรียนรู้มาก็คือทำอย่างอื่นที่ทำให้เรามั่นใจหรือว่า commit หาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทำเลยแล้วก็รู้อยู่แล้วผลจะไม่ดีคือตอนที่ออกไปแล้วมันไม่ดีไม่ตกใจ
อืม
แต่โกรธที่ทำไมไม่เลือกที่ทำแบบอื่น
โอเคโอเคนักกอล์ฟน่าจะ relate ได้หลายคนนะผมยืนปุ๊บแล้วเหมือนกับรู้ก่อนล่วงหน้าเลยช็อตนี้ไม่
ค่ะ แต่ก็ยังทำอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ในส่วนของการเป็นตัวแทน ไปเป็นนักกีฬาแข่งขันในโอลิมปิก
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการมีโอกาสได้เป็นตัวแทนชาติไปโอลิมปิก
จริงๆเมย์รู้สึกว่าทุกๆแมตช์ที่เมย์เล่นมันก็ represent เมืองไทยอยู่แล้วนะคะแต่ว่า พอเป็นโอลิมปิกมันเป็นความที่เรารู้สึกเราภูมิใจมากกว่าเดิมอีกมันเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่แบบมีโอกาสได้เข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนไทยทุกคนก็จะเชียร์แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้เราเยอะมากๆเลยก็ สำหรับเมย์เมย์ภูมิใจมากๆ
คือเมย์ยังทันในยุคที่ก่อนหน้านั้นกอล์ฟไม่อยู่ในโอลิมปิก
ค่ะ
แล้วก็อยู่ๆกอล์ฟก็อยู่ในโอลิมปิกเพราะเด็กรุ่นหลังจากนี้ก็จะไม่
ค่ะ
get ละเพราะเขาก็จะโตมากับอ้าวมัน
มีโอลิมปิกค่ะ
มีโอลิมปิกรอเขาอยู่เราทันโลกที่มันเปลี่ยนแปลงพอดี
ค่ะ
ณวันที่เราทราบว่าเราจะมีโอกาส รู้สึกยังไงตั้งเป้าเลยไหมว่าฉันจะต้องไปให้ได้
จริงๆตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆความรู้สึกตอนแรกรู้สึกว่า ก็ด้วยความที่นักกอล์ฟมีทุกอาทิตย์อะ
อืม
เราจะ feel ว่าก็อีกแมตช์หนึ่งตอนแรกเลยนะคะแต่ว่า พอได้ไปเล่นอะมันไม่ใช่แค่อีกแมตช์หนึ่งมันเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดใน career การเล่นกอล์ฟของเมย์ก็คือโอลิมปิก
อืมโอเคเยี่ยมเลย แล้วในช่วงที่วันที่เรายังไม่เห็นอนาคตยังไม่เห็นความสำเร็จรออยู่เราเดินต่อไปได้ยังไงครับเราผลักตัวเองต่อไปได้ยังไง
จริงๆช่วงที่อาจจะยังไม่ turn pro หรือว่ายังไม่เห็นอะไรเงี้ยไม่ได้มีเวลาได้คิดเลยอะว่าเราจะถึงหรือไม่ถึงอะรู้แค่ว่าต้องทำ แล้วก็ทำให้ได้แค่นั้น
อืม ก็คืออยู่กับ process อยู่กับการทำ
อยู่กับ แล้วก็
ฉันก็มีหน้าที่ทำฉันก็ทำไป
ใช่แล้วก็ไม่ได้ก็ทำใหม่ไม่ได้ก็ทำใหม่คือไม่เคยเปลี่ยน outcome อะแค่เปลี่ยนวิธีเฉยๆค่ะ
เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ส่วนตัวแล้วเวลาตั้งเป้าให้กับตัวเองชอบตั้งเป้าแบบตั้งเป้าไปเรื่อยๆตั้งแล้วทำตั้งแล้วทำหรือตั้งแบบตั้งสูงตั้งไกลไว้เลยแล้วค่อย ไล่
เป็นคนที่ตั้งส่วนใหญ่จะตั้งอะไรที่มันไกลเหมือนแบบใหญ่อะค่ะแต่ว่าพอตั้งแล้วเนี่ยเป็นคนชอบเพ้อฝันเพราะฉะนั้นเวลาที่มานั่งคิดก็จะเพ้อฝันไปไกลกว่าเดิม
อืม
ก็คือเหมือนแบบ เออหนูไปไกลค่อนข้างไกลเหมือนกันค่ะ
เล็งไกลๆนะ
ก็คือเล็งที่ว่าไกลแล้วก็คืออันนี้คือเป้าเรานะว่าแบบอยากทำแบบนี้แต่พอมานั่งคิด
โอเค
อย่างแบบนั่งสมาธิแล้วเห็นภาพดีๆหนูจะเห็นไปได้ไกลเวอร์วังไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบเพ้อฝันใช่
ดีค่ะดีค่ะมีจินตนาการดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เป้าหมายระยะยาว 20 ปีข้างหน้า
ค่ะ ถึงแล้วเราแก่แล้วเนาะตอนนั้นน่าจะเกือบ50แล้วใช่ไหมคะก็ ตอนนั้นคงจะไม่ได้เล่นแล้วแหละไม่ได้บอกว่าเจ๊แก่แต่ว่าหนูก็ตอนนั้นคงจะ ไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็คงจะได้ทำอะไรที่อยากทำจริงๆก็คือการไปช่วยเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ใช้เวลาในการไปช่วยเด็ก ที่ว่านี่บ้าง off season
Off season ค่ะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดช่วงที่อยู่ในช่วงที่แข่งอยู่ก็จะหาอะไรที่ช่วยได้โดยที่ตัวเราไม่ต้องไปอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่อย่างสม่ำเสมอโอเค
ทำค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับแฟนๆหน่อยครับเพราะว่าแต่ละคนที่เขาติดตามชมเราในช่วงยุคโควิดนี้บางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวโรคเสมอไปแต่ว่าบางคนกลัวโรคบางคนเศรษฐกิจไม่ดีบางคนอาจจะกลัวตกงานให้กำลังใจเขานิดนึงเพราะเราก็ต้องเผชิญกับความลำบากนี้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องเจอเนาะแล้วก็เมย์เชื่อว่าอันนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาสุดท้ายที่มันใหญ่หรอกมันก็คงมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าเชื่อว่าทุกๆปัญหามันก็เข้ามาทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นค่ะก็ต่อสู้อย่างมีสติค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ